สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ Aoffy ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดมานานแล้วครับ เกิดขึ้นก็ค่อนข้างหลายปีแล้วล่ะครับ คือเหตุการณ์มีอยู่ว่า ตอนนั้นผมอยู่บ้านหลังเก่า จะเป็นบ้านไม้มุงด้วยสังกะสี หากเป็นบ้านสังกะสีส่วนใหญ่ ชายคาก็จะมีรูที่ทำให้แสงไฟบ้านข้างๆส่องเข้ามาในห้องได้ ทำให้สามารถมองเห็นสิ่งของในห้องเป็นรูปเป็นร่างได้อย่างชัดเจน มีอยู่คืนนึงเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆ ผมก็เล่นมือถือตามปกติของผมทั่วไปของทุกวัน พอเวลาใกล้ห้าทุ่ม ก็เริ่มมีอาการง่วง ก็เลยคว่ำมือถือไว้ข้างๆ แต่ไม่ได้ล็อกหน้าจอนะครับ ทุกคนเข้าใจเนาะเวลามือถือไม่ได้ล็อกหน้าจอแล้วคว่ำลงอ่ะ มันจะมีแสงไฟสลัวๆออกมาจากจอมือถือ แล้วผมก็จะนอน แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วตอนนั้น มีจังหวะหนึ่งที่ผมจะหันไปดูจอมือถือว่าดับหรือยัง ถัดลงไปจากจอมือถือก็จะเป็นขอบเตียง สายตามองลงไปที่ขอบเตียง เห็นเส้นผมยาว ตอนนั้นก็รู้สึกแปลกใจว่ามันคืออะไร สักพักก็มีใบหน้าค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากพื้นกระเบื้อง แสงไฟมือถือบวกกับไฟที่ลอดมาจากข้างบ้าน ทำให้เห็นได้เลยว่า ศีรษะที่โผล่ขึ้นมาจากกระเบื้องนั้นเป็นหน้าหญิงชรา ผมยาวน่ากลัวมาก จังหวะนั้นผมรู้สึกว่าเป็นอัมพาตไปชั่วขณะ ร่างกายทุกส่วนไม่สามารถขยับได้ แม้จะร้องขอความช่วยเหลือจนสุดเสียง ก็ออกไปเป็นเสียงอ้ำอึ้งเล็กๆน้อยๆเท่านั้น และใบหน้านั้นค่อยๆโผล่มาจนเต็มใบ และแลบลิ้นออกมายาวมาก มันพยายามจะใช้ลิ้นเลียที่ใบหน้าของผม ผมพยายามฝืนจนสุดขีดจนสามารถขยับตัวได้ ผมเลยใช้กำลังที่มีอยู่ใช้นิ้วแทงไปที่ดวงตาและผลักออกไป พอร่างกายขยับได้เสียงก็กลับมา ผมก็เลยเรียกแม่ที่อยู่ห้องนอนข้างๆ ในตอนนั้นหัวหญิงแก่ชรานั้นก็ค่อยๆจางหายไปแล้ว พอคุณแม่เปิดไฟแล้วเข้ามาที่ห้องผม ผมก็เล่าสิ่งที่เจอให้คุณแม่ฟัง คุณแม่ก็เลยหาพระมาให้แขวน และเปิดไฟนอนจนถึงเช้า พอถึงตอนเช้าก็ใส่บาตรและอุทิศส่วนกุศล ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร และไปที่วัดเพื่ออาบน้ำมนต์เพื่อสะเดาะเคราะห์ด้วย และเหตุการณ์ก็ผ่านพ้นไป เป็นเวลาหลายปี ก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้น เดี๋ยวเอาเป็นว่าเล่าให้ฟังคลิปหน้านะครับ หากชอบฝากกดติดตามและกดถูกใจด้วยนะครับ